ครับเมนูรอบดึกครับหิวข้าวเฮ็ดจั่งใดบัดนี้บ่มีแนวกิน มีแต่ขนมเส้น ยำขนมเส้นล่ะครับ ตั้งก็บ่มีหยังหลาย เอาตามมีตามเกิด ถั่ว ข้าวคั่วก้อยข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้นกินรอบดึกครับ นี่ละเมนูง่ายๆ พริกผง ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้าครับ อุ้ย คนบัดนี้ เมนูง่ายรอบดึกครับ แกะปลาทูแกะปลาทูใส่กัน ปลาทูก็ใส่ตู้เย็นไว้จนจ้อยเบิดยังไง ตอนซื้อมามันตัวใหญ่อยู่ใส่ตู้เย็นไว้โดนหลายจนจ้อยเบิด โอ้ฮ้อนฮ้อน กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้ง มาครับก้อยข้าวปุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกินด้วยกันเลยครับ หิวหิว ผักกระเหี่ยวหมดเลย ที่จริงนี่มันเป็นเมนูลดความอ้วนนะครับนะ แต่เบิ่งจากขนาดของมันแล้วมันบ่เป็นบ่น่าแม่น เมนูลดความอ้วนนะ <laughs> เบิ่งผมสิกินเบิดบ่ได้ ต้มขาหมูอีกสองตอน ไข่เจียวอีกสามหน่วย นี่ ยามมันหิวเนาะ เฮ็ดคือจังสิกินเบิดเนี่ย แต่บ่รู้นะเบิดหรือบ่เบิด มาเบิ่งกันเลยครับ ปลาทูแข็งแข็ง หลายเดือนแล้ว อืม ขาหมู อืม อืม หิวคักอีหลีครับ ขนมเส้นนี่มันซื้อมาเข่งหนึ่งใส่เบิดเลย อืม ว่าอยู่ผู้เดียวเนาะ ก็ยังผักไปแล้วซื้อมาเนี่ยกินเอาเบิดกับเหี่ยวทิ้งนะเชียว แซ่บไปดีเลยครับ อืมปลาทูแข็งแข็ง จักมันแซ่บเลยว่าหิว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะครับ มักหิวรอบดึกติดนิสัย ดีนะอยู่บ้านนะจะอยู่ตามจังหวัดนี่ไปหากินใส่ได้ เลิกปะเนี่ยครับ มือคนซื้อครับ สามจังหวัดชายแดนใต้นี่ มีเงินแต่ว่ามีโอกาสได้ใส่ ซื้อใส่บ่ได้หรอก ยิ่งจะเป็นกลางคืนนี้แล้วโลด อืมปลาทูแข็งแข็ง อืม ถึงเครื่องทางแล้ว ใช่หมดแล้วเครื่องทางแล้ว เนาะ พักกินน้ำกัน เฮ้ย เอาอะไรหายใจน้ำกับบ่ทัน ไป ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว อดซาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ถ้าเบิ่งบ่ได้ก็ กดปิดก็ได้ครับ <laughs> ถ้ามาเบิ่งมาถึงตอนนี้ตอนนี้แล้วนะ ใกล้ถึงท้ายคลิปแล้ว ผมก็สิอดซากินให้มันเบิดออกนะ เสียดายมัน เอาไว้ก็มีแต่นกจอกมากิน กินเสร็จก็ทิ้งไว้ไว้นกจอกมากินต่อ เลี้ยงสัตว์เออ ได้บุญไปในตัว อืม อืม เอาละ ไม่ไหวแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เบิ่งจนจบคลิปนะ เฮ้ย เกือบตาย วันจุกตายเลยหิวตาย ที่จริงในตู้เย็นผมก็มีกับข้าว หลายอย่างนะผมไปตลาดแต่ละทีผมไม่ซื้อผมไว้เลยนะปลาหมึกกุ้ง หมู ปลา ซื้อมาใส่ตู้เย็นได้ เพราะข้านไปดู ตลาดก็อยู่ใกล้บ้านนี่แหละ อ้อ เมื่อก่อนนี่ไปตลาด พี่ขังพี่ทำงานที่โรงกระเบื้องมาตัก ขนาด <laughs> เฝ้ายางเนาะมันค่ำมันมืดแล้วนะสี่ทุ่มหนึ่งแล้วมันมืดแล้ว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปเลยเขาตกใจว่าผู้ใดวะ ลูกพระเจ้าตากอย่าเพิ่งไปเลยอ๋อแฟนคลับนี่ครับ ก็ขอบคุณนะครับนะ ที่ติดตามนะ เมื่อหลังผ่านหน้าบ้านผมก็แวะมากินน้ำได้นะครับนะ เอาละ พบกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ลืม เออพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปจบคลิปนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณครับ